ขั้นตอนการใช้งาน AGZ และลงโฆษณากับ AGZ ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกเพื่อเข้าจัดการหน้าแดชบอร์ด เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานเข้ามาหน้าแดชบอร์ดแล้วผู้ใช้งานต้องเติมเงินเข้าระบบเพื่อที่จะทำการลงโฆษณา ใส่จำนวนเงินที่ผู้ใช้งานต้องการลงโฆษณากับ adrupzone.com แล้วกดยืนยัน กดตกลงระบบจะพาเข้าสู่หน้าชำระเงิน ผู้ลงโฆษณาสามารถเลือกวิธีการชำระจะโอนผ่านบัญชีหรือชำระผ่านบัตร วิธีแจ้งโอนในกรณีโอนเงินผ่านบัญชี ระบบจะทำการตรวจสอบไม่เกิน 24 ชั่วโมง วิธีลงโฆษณากับ AGZ หรือ Adrupzone กดเพิ่มป้ายโฆษณา ขั้นตอนลงโฆษณา ขั้นตอนสุดท้ายให้เลือกรูปภาพโฆษณา รูปภาพต้องตรงขนาดที่เลือก ชื่อโฆษณาลิงก์ URL เลือกกลุ่มเป้าหมายหรือหมวดหมู่และเลือกขนาดโฆษณาบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ระบบจะนำโฆษณาไปแสดงทันที